ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็ลุงตั่นออกมา อัดคลิปนะครับ เกี่ยวกับการวิเคราะห์หวยนะครับ ก็ หลังจาก งวดที่ผ่านมานะครับหวยรัฐบาลนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปนะครับเด่นล่างนะครับเข้ามา เจ็ดแปด งวดติดนะครับงวดล่าสุดก็หลุดไปนะครับ ก็เลย นำสูตรที่สองนะครับสูตรนี้ก็ เดินมาแล้วนะครับ หกงวดติดนะครับ ก็ถือว่า ทดสอบมานะครับ ยังไม่หลุดนะครับ ก็ มาลองดูกันนะครับว่า สูตรจะเป็นยังไง เด่นล่างสูตรสอง หวยรัฐบาล หนึ่งกุมภา หกหก นะครับงวดนี้ มาใช้สูตร ที่สองกันนะครับหลังจาก สูตรแรกนะครับ เข้ามา เจ็ดแปด งวดนะครับพองวดล่าสุดหลุดไปนะครับก็เลย มาใช้สูตรที่สองนะครับสูตรที่สองก็เข้ามาแล้ว หกงวดนะครับ ก็ งวดนี้นะครับก็คือสูตรนี้นะครับจะใช้ตัวแปร ก็คือแปดนะครับ ส่วน การหาตัวเลขก็จะใช้ เหมือนสูตรที่หนึ่งนะครับ แค่ จะเอามา บวกกับตัวแปรอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อจะหาผลลัพธ์นะครับ เหมือนเดิมนะครับก็จะใช้ หลักหมื่นนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ หลักหมื่นนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับก็คือหนึ่งนะครับบวกด้วย หลักร้อยนะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็บวกด้วย หลักร้อยนะครับเลขหลัง ครั้งที่สองนะครับ ก็คือหนึ่งบวกหนึ่งบวกเจ็ดนะครับบวกด้วยตัวแปร นะครับก็คือแปดนะครับก็จะได้ สิบเจ็ดนะครับ เจ็ด หกเจ็ดแปดนะครับ ได้ผลลัพธ์ที่หก เจ็ดแปดนะครับผลนะครับ ผลหวยออก ล่างนะครับ ก็คือ เจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดศูนย์ ก็ เข้าหลักสิบนะครับ ต่อมานะครับ หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นก็คือหนึ่งนะครับบวกด้วย หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งเจ็ดนะครับ หลักร้อย เลขหลังครั้งที่สองก็คือเก้านะครับก็บวกด้วย ตัวแปรนะครับ ตัวแปร ก็คือแปดนะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้า เป็นห้านะครับเป็นห้า เป็นหก ผลหวยนะครับ ผลหวย ออก ล่างนะครับหกสี่ ปรากฏว่าเข้าสองตัวนะครับหกสี่ นะครับเข้าหมดเลยนะครับ ต่อมานะครับงวดต่อมา เลขหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งนะครับสอง บวกด้วยหลักร้อย เลขหน้าครั้งที่หนึ่งเจ็ด หลักร้อยเลขหลังครั้งที่หนึ่ง เลขหลังครั้งที่สองนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ ก็บวกด้วย ตัวแปรนะครับ บวกด้วยตัวแปร เป็นเก้าเป็นสิบสิบแปดใช่ไหมครับสิบแปด สิบแปด เป็นเก้า เจ็ด อ่าเจ็ดแปดเก้า ผล ผลหวยออก ล่างนะครับศูนย์แปด ศูนย์แปดก็เข้า แปด อ่า งวดที่สามแล้วนะครับงวดที่สี่ หลักหมื่นนะครับรางวัลที่หนึ่ง ก็คือเจ็ดนะครับบวกด้วย หลักร้อย เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือหนึ่งแล้วก็ หลักร้อย เลขหลังครั้งที่สอง ก็คือสี่ บวกด้วยตัวแปร ก็คือแปด อ่าแปดบวกเข้าไป เป็น สิบเอ็ด สิบสอง อ่าเป็นยี่สิบนะครับยี่สิบก็เอาศูนย์มาศูนย์ หนึ่ง อันนี้เป็น เก้านะครับ ผลหวยออก ล่าง นะครับหนึ่งสี่ อ่าหนึ่งสี่ ก็เข้าหนึ่ง เข้าหนึ่งนะครับ อ่างวดสี่งวดแล้วนะครับ งวดที่ห้า งวดที่ห้านะครับ อ่า หลักหมื่น นะครับรางวัลที่หนึ่งก็คือห้าอ่าก็คือ สี่ นะครับสี่บวกด้วย หลักร้อย เลขหน้าครั้งที่หนึ่งคือเก้า บวกหลักร้อย เลขหลังครั้งที่สอง คือห้าแล้วก็บวก ตัวแปรเข้าไปนะครับตัวแปรก็คือแปด ก็จะได้ ยี่สิบห้านะครับได้ห้า ได้หกนะครับยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกเป็นหกนะครับ เป็นเจ็ด เป็นห้า อ่าผล ผลหวย ล่างนะครับออกห้าแปด ห้าแปดนะครับ ก็เข้า ห้านะครับห้า ลมแรงมากเลยครับอยู่นา อ่างวด ห้างวดแล้วนะงวดที่หกนะครับก็คืองวด อ่าวันที่สิบเจ็ด นะครับนะสิบเจ็ด มกรานะครับ อ่าเลข หลัก หมื่น นะ วันที่หนึ่งนะครับก็คือ หวยออกวันที่สิบเจ็ดนะครับแปดหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้านะครับ หลักหมื่นก็คือหนึ่งนะครับหนึ่ง บวกด้วยหลักร้อย เลขหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือสี่ อ่าเดี๋ยวนะครับ วันที่สิบ งวดที่หกอ๋อต้องเป็นวันที่ เดือนมกรานะครับเดือนมกราก็คือ รางวัลที่หนึ่งนะครับ หวยออก อ่า หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งเก้าหกนะครับ อ่า อันนี้คือห้านะครับอ่าหลักหมื่นก็คือห้า อันนี้คือห้านะครับ ห้า บวกด้วยหลักร้อย นะครับหลักร้อย เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือศูนย์ ศูนย์บวกด้วยหลัก ร้อย เลขหน้า หลักร้อย เลขทะเลขหลังครั้งที่สอง นะครับก็คือ สี่ อ่า แล้วก็บวกด้วยตัวแปรนะครับก็คือแปด ก็จะได้ เก้า เก้า กับแปด เป็นสิบเจ็ดนะครับอ่าสิบเจ็ด อ่าเป็นสิบเจ็ด อันนี้เป็นแปดอันนี้เป็นหกนะครับ อ่าก็ ผลหวยออกเมื่อวันที่สิบ เจ็ดนะครับอ่า ออกนะครับวันที่สิบเจ็ดเนี่ยออก รางวัลที่หนึ่งแปดหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้านะครับมาล่างออก ออกสี่เจ็ด อ่าสี่เจ็ดนะ ก็ เข้าเจ็ดนะครับ อ่าเดินดีมา หกงวดแล้วนะครับอ่า พอสูตรที่หนึ่งหลุดนะครับก็เลยเอาสูตรสองมา ให้พี่น้องได้ดูเลยนะครับ แต่ว่าสูตรหนึ่งก็จะ ดูกันต่อไปอีกนะครับเผื่อมันจะกลับเข้ามานะครับแต่ตอนนี้ใช้สูตร สอง ลองดูนะครับมาเพราะว่ายังไม่หลุดเลยนะครับหกงวดติดนะครับ งวดวันที่ หนึ่งกุมภานะครับ จะเป็นตัวไหนนะครับก็มาดูกันนะครับก็ รอนที่หนึ่งนะครับ หลักหมื่น ก็คือหนึ่งนะครับ หนึ่งนะครับบวกด้วย หลักร้อยนะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือสี่ บวกด้วยหลักร้อย เลขหลังครั้งที่สอง ก็คือห้านะครับ ก็จะบวกด้วยตัวแปร ตัวแปรก็คือแปดนะครับก็จะได้ ได้ สิบ สิบแปดนะครับสิบแปด อันนี้เป็นเก้าเป็น เจ็ด อ่า สามตัวนะครับเจ็ดแปดเก้านะครับ สามตัวมาหนึ่งตัวนะครับอ่าก็ มาลุ้นกันนะครับว่า อ่าจะออกตัวไหน นะครับ อ่าเด่นให้มาสามตัว ให้มาสามตัวจะออกตัวไหนนะครับอ่าถ้า ให้ลุงจับให้นะครับอา ลองจับดูนะครับ ปรับกล้องนิดนึง นะครับเดี๋ยวนะครับอ่า ขยับนี้ ก็ ลองดูนะครับเดี๋ยวจะลุงจะจับลองดูก็คือจะให้อยู่ที่ อ่า หนึ่งเจ็ด อ่าแปดศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับก็ให้ไป ก็ นำไปใช้เป็นแนวทางนะครับในการ ตัดสินใจนะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณและการรับชมด้วย ลักษณะสูตรนะครับก็จะคล้ายๆกัน นะครับ ก็ เอาตัวเลขนะครับจากกลุ่ม รางวัลที่หนึ่ง นะครับแล้วก็เลขหน้าเลขหลังนะครับมาหาผลลัพธ์นะครับ ที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือจะใช้ ตัวแปรนะครับมาเป็น ตัวหาผลลัพธ์อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ถือว่า ยังเข้านะครับหรือว่าเดินดีมาเรื่อยๆนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่หกแล้วนะครับ ที่เข้านะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่า งวด วันที่หนึ่งกุมภานะครับ นี้นะครับ จะเข้าต่อหรือไม่นะครับนี่ก็เป็น สูตรนะครับเด่นล่างสูตรที่สองนะครับ ที่ลุง นำมาให้พี่น้องได้ดูกัน นะครับ ก็ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ลุงตั่นด้วยนะครับเพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือน ในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ